ไปกันที่เรื่องของมวยไทยกันบ้างนะคะคุณผู้ชมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเอาศิลปะวัฒนธรรมมวยของเราเนี่ยไปโชว์ที่ต่างแดนนะคะแล้วก็ล่าสุดที่ออสเตรเลียค่ะจากการที่ไปโชว์วัฒนธรรมมวยในครั้งนี้นะคะสร้างรายได้กว่า 3,200 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะเดินหน้ากิจกรรมตามโครงการมวยไทยมาสเตอร์คลาส 2025 ที่เมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 ตุลาคม 2568 ซึ่งถือเป็นประเทศที่ 10 เรียกว่าเป็นสถานที่สุดท้ายด้วยนะคะสำหรับการจัดกิจกรรมเผยแพร่และโปรโมทกีฬามวยไทยในปีนี้ค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาได้มีพิธีเปิดโครงการมวยไทยมาสเตอร์คลาส 2025 ที่เมลเบิร์นพาวิลเลียนในเมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย โดยมีนายชลิตรัตน์ จันทรุเบกษา รองเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายณัฐพล อันตรเสนผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยไทยของกกท.และคณะพร้อมชาวออสเตรเลียที่สนใจกีฬามวยไทยสมัครเข้าร่วมกิจกรรมอย่างคับคั่งค่ะ กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากชาวออสเตรเลียเป็นอย่างมาก โดยภาคเช้าเริ่มด้วยการที่ 3 ยอดนักมวยไทยชื่อดังของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม เพชรมั่นคง เพชรโฟกัส และนำศักน้อย ยุทธการกำสอน ขออภัยค่ะ ยุทธการกำธรนำไหว้ครูมวยไทยก่อนที่จะเรียงคิวกันขึ้นเวทีสอนเทคนิคการต่อสู้และป้องกันตัว อันเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยแบบครบสูตรทั้งหมัดเท้าเข่าศอกให้กับชาวออสเตรเลียกันแบบจุใจ พร้อมกันนี้นักมวยไทยอย่างจ่าสิบเอกสุภชัยพันสุวรรณและสิบเอกทินันศรีปรางยังขึ้นเวทีมาร่วมถ่ายทอดศิลปะมวยโบราณด้วยค่ะนี่ก็ดูบรรยากาศนะคะมีความคึกคักกันเลยทีเดียวค่ะ ขณะเดียวกันการกีฬาแห่งประเทศไทยยังได้มอบป้าย Standard มวยไทยจิมหรือ SMG เพื่อรับรองค่ายมวยไทยในออสเตรเลียที่ผ่านมาตรฐานของสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยกกท.ซึ่งมีการมอบให้ทั้งหมด 11 ค่ายมวยไทย ณัฐพล อันตรเสนผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยเผยว่า มวยไทยมาสเตอร์คลาสที่ประเทศออสเตรเลียมีคนสมัครและลงทะเบียนเข้ามาร่วมกิจกรรมมากถึง 474 คน สร้างมูลค่าให้กับเศรษฐกิจไทยจากการจัดกิจกรรมครั้งนี้มากกว่า 317 ล้านบาท ขณะเดียวกันเมื่อตีเป็นมูลค่ารวมทางเศรษฐกิจรวมทั้ง 10 ประเทศที่เดินทางไปจัดมวยไทยมาสเตอร์คลาสมีมากกว่า 3,200 ล้านบาทค่ะ แล้วก็ส่งเสริมกิจกรรมนะคะสำหรับมวยไทยของเราให้เป็นที่รู้จักในต่างชาติ
ครับ
ซึ่งก็เป็นกีฬาที่ต่างชาติเขาชื่นชอบอยู่แล้วด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็โครงการมาสเตอร์คลาสเนี่ยเดินทางไปทั่วโลกเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ไปหลากหลายประเทศแล้วก็ทุกๆครั้งที่ไปเนี่ยชาวต่างชาติที่เข้ามาเรียนคลาสมวยไทยเนี่ยมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่เลย
ถูกค่ะ ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะนี่แหละค่ะแล้วยิ่งเขาได้ใกล้ชิดกับบรรดาเหล่าแชมเปี้ยนทั้งหลายด้วยนะคะก็เป็นบรรยากาศค่ะเหนือสิ่งอื่นใดคือการสร้างมูล
ครับ